นี่ <coughs> มานอยู่เด้ ปลาก็มีใหญ่ดอกปลาปีนี้ปลาน้อยทั้งหมด ปลาใหญ่มีมีทื่อได้ ก็ได้ซ้ำนี้ละ
พักกันได้มองตรงนั้นเลย
ปรุงแล้วแล้วก็ได้ตักไป สิเกียมรับประทานในบัดนี้ได้ แกงปลาขอน้อยปลาเค็งน้อย ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวยาอีกคือเก่าพี่น้องเอ๋ย หลังจากลงมาแต่ป่า ก็ มาปานคันหน้าคันแท่หน้านะเพราะว่า คันแท่หน้าช่วงมันค่อยขึ้นป่านะฝนตกหนักเติบเด้ก็มันมันก็คาดนะนี่ ตอนนี้ก็ค่อยก็ พอได้เฮ็ดแวะนี่พอได้ป้านนี่ตอนนี้ค่อยก็ได้ป้านหลายๆเติบแล้วนี่ มาถมเต็มจนเต็มหมดแล้วนี่นะ ชื่อเบ็ดผมได้แบบนี้ได้ นี่ เบ็ดคัน ปักเบ็ดพร้อมแล้วก็ป้านพร้อมแล้วก็ คือป่าก็ยามไปนำนะ ที่กระเดินคือเก้าเยอะมันก็ นี่ ห้อยเรียบร้อยละ สวน จกก็ได้สอนก็ได้อันนี้นะตอนนี้มันอ่อน จกก็มีอยู่จกก็เอาเนี่ยเอาสบายกว่า อืมหลายเติบนะ ตอนนี้ก็ถือว่า ได้หลายล้อเติบแล้วได้ มีปาน มันสิเจินไปเรื่อยๆนะมันสิฮอดกุกเข้าไปเจินไปฮอดเฮาหน้าเขา เลยปาน ปานขนาดแล้วก็เลาะยามเบ็ดพร้อมได้ บางเทื่อพอสิได้ แนวแรงนะ กันเฮ็ดแนวนี้ก็มีแนวกินแรงได้ เสื้อเบ็ดไปนำ ปานขนาดนี่ โอ้ถือได้ พอหน่อย กะเลาะชื่อตามขนาดนี่ละ กะเลาะยามนี่ กันเฮามีเลาะยามดูบัด ร้อนได้แล้วก็กระปูกินกันถือปลาก็ได้ กันเฮานั่นยามนะ กระปูกินปลานะ นี่นี่ถือได้หลังนี้เลย น่าจะเป็นปลาโคได้ แน่ปลาคออลีนี่ ลางนี่กระทืออีนี่ น่าจะเป็นปลาเค็งลางนี่ เป็นเยอะผมได้ ร้อนแล้วกันเอาเอาเยอะเสียเลย ตอนนี้ก็ถือว่าค้ำเติมแล้วได้เริ่มค้ำแล้วได้ วันนี้ก็สิได้เลาะ หือเบ็ดเลยนะ หือเบ็ดแล้วก็สิได้ มือเฮิรนแล้วบัดนี้ พอค้ำเติมละ ปานนั้นก็ยังมีแล้วได้ แต่มืออื่นยังปานไม่ ปลาโคปลาโคน้อยได้ ปลาเข็งอันนี้ก็ ตายละ ตามไม่ละโอ้น้ำก็มาลายแล้วน้ำนะ ฝนตก เมื่อเว้นนี่ก็ ตัวนี้ก็ โอ้ถืออีละ นี่ ปลาเข็งตัวนี้นะ <coughs> มานอยู่ได้ ปลาก็มีใหญ่ดอกปลาปีนี้ปลาน้อยทั้งหมด ปลาใหญ่มีมีทื่อได้ ก็ได้ชั้นนี้ละ ฮักเลยตัวนี้ ก็ลื่นอยู่ลาได้ พอได้ปุ่นอยู่ได้ อยู่ลากะบ่ได้บ่ได้หยังบ่มีแนวกินเป็นมีเชื่อเบ็ดกะ ปานก็มีแล้วใช่ไหมแต่มื้ออื่นว่าสิมาปานไม่อีกนั่น ก็ได้ซำนี้ละ ปานถมหดพี่มันเจิดลายนี่ ก็ปานไปนี่ พอได้บางน้ำเฮือน้ำซอตรงนี้แล้วก็มื้ออื่นสิปานต่อนะ กันน้ำล้นมันสิเจินไปเลย มื้ออื่นสิมาปานใหม่อีกนี่ก็ยังมีลายไปเลยได้ เอามีลายก็ลายเต้าเลยนี่ โอ้ เต็มนี่ก็พอแห้งอยู่แล้วนี่ วันนี้ก็สิได้ มาเฮิรนละวันนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ค้ำเติมละ อุปกรณ์เอามาก็ ชุกมือคือเก้ามืออื่นก็ชุกมายันเขาลักเอาได้ รอ แล้วก็สวานแล้วก็มีจก พา มาฮอดเฮิรนก็ถือว่ามืดเติบแล้วได้ โอ้ขำเลยมันนี่ ขึ้นมาเฮิรนแล้วก็เฮิรนรัตนาเพิ่นจัดการเด้แกงได้ไหม ปลาก็ไม่ได้ลายไปเลยดอกนะ ก็ การป้านขนาเนี่ย การตั้งต้นเชื่อเบ็ดจึคือสิได้ลายอยู่เลยมันก็ถืออยู่มานอยู่ได้มันก็ แนวชื่อก็มีผักเลยยอดมะโบก ตำเจียว ชื่อแกงป่า ตอนนี้ก็ค้างงอแล้วเลย ก็เริ่มพ้นละ ปรุงแล้วแล้วก็ได้ตักไป สิเกียมรับประทานในบัดนี้ได้ แกงปลาคอน้อยปลาเค็งน้อย ไปดับไปละ ยังโคมมาพี่น้อง กินข้าวกำมืดมืดมืดนี่ กะสิมืดมืดได้เด้เพราะว่าไฟดับเด้ ไฟบ่มานะ
เขาพิษไทย นี่คือภาษาใหญ่กับพิษไทย เขามีเปิดเขามีเปิดน้ำใช้
ก็มีคักเลยเพราะว่าไฟมันดับ มีจาง อืม
เก่ามันไม่ไปเถอะ
ปลากะ ทำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็พอได้อยู่ได้กิน ไฟก็ดับพอดีเลย กินข้าวกินน้ำยาแล้วก็ ลงไปอาบน้ำขึ้นมาก็พอดีไฟมาพอดีพี่น้องเอ้ยก็ ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ช่ำนี้ละ ไว้พบพอกันในคลิปหน้า